สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้มาเจอกันที่ช่อง MR.KRIANG ผู้ชายเข้าครัวอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้ก็จะมาทำกับข้าวให้ท่านผู้ชมได้ดูกันนะครับ เมนูที่จะทำวันนี้ก็คือ ผัดเผ็ดปลาไหลนะครับ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำกันเลยนะฮะ ว่าวิธีการทำทำอย่างไรบ้างนะครับ ไปติดตามดูกันเลยครับ
เอามาดูวัตถุดิบแล้วก็ส่วนผสมกันนะครับ ตัวนี้ก็คือปลาไหลนะฮะ
จะไปหาเองตามท้องนาหรือว่าไปซื้อตามตลาดก็ได้นะครับ
ใบกะเพราครับ มะเขือเปราะครับ มะเขือพวง พริกเดือยแดงหั่นสดนะครับ พริกไทยสดครับ กระชายหั่น พริกแกงเผ็ดสำเร็จรูปนะฮะ หาซื้อได้ตามท้องตลาดทั่วไปนะครับ ขั้นแรกนะครับ เราตั้งน้ำมันให้ร้อนก่อนนะฮะ จากนั้นใส่กระเทียมลงไปครับ ผัดให้กระเทียมมันเหลืองนะครับให้มีกลิ่นหอมนะฮะ จากนั้นเราใส่เครื่องแกงลงไปเลยครับ จากนั้นใส่ปลาครับ แล้วก็คนนะฮะ จากนั้นเราใส่น้ำลงไปนิดหน่อยนะครับ คนนะครับ คนให้น้ำแกงมันละลายตัวนะครับ จากนั้นใส่กระชายลงไปครับ แล้วก็คนนะครับ จากนั้นเรามาปรุงรสกันนะครับ ใส่รสดีลงไปครับ ชูรสครับ แล้วก็น้ำตาลนิดหน่อยนะครับ จากนั้นเรามาคนนะครับ เพื่อปลามันเข้ากับพริกแกงนะฮะ จากนั้นใส่มะเขือนะครับ มะเขือเปราะนะครับ คนครับ จากนั้นนะปล่อยไปสักพักนะครับ เมื่อมะเขือมันสุกนะฮะ ใส่มะเขือพวงครับ ตามด้วยพริกไทยสดนะครับ แล้วก็พริกหั่นนะครับ จากนั้นมาคนนะครับ คนให้มันเข้ากันนะฮะ เมื่อผักสุกแล้วนะครับ เราเอาใบกะเพรานะฮะใส่เลยครับ จากนั้นมาคนนะครับ คนให้ผักมันกระจายตัวออกจากกันนะครับ ตอนนี้ก็สุกแล้วนะครับ ผัดเผ็ดปลาไหลนะครับ หรือว่าภาษาเหนือเขาจะฮ้องว่าผัดเผ็ดปลาเยี่ยนนะฮะ ตักใส่จานพร้อมเสิร์ฟนะครับท่านผู้ชม เมนูนี้ก็คือเมนูผัดเผ็ดปลาไหลนะครับ ภาษาเหนือเขาจะฮ้องว่าผัดเผ็ดปลาเยี่ยนนะฮะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ ว่าจะมาทำอะไรอย่างให้ท่านผู้ชมได้ดูกันนะฮะ ใครที่เข้ามาดูแล้วชอบคลิปนี้ก็ขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้กับช่อง MR.KRIANG ผู้ชายเข้าครัวด้วยนะครับ